ผิดที่แต่บ่มีแนวสูบลมเนาะ เฮ็ดแล้วก็ไปสูบลมร้านเพิ่นเอา
บ่ได้ปะยางเลยพ่อเด่น ปะยางก็ไคอยู่
มีอาชีพติดตัว มีความรู้ติดตัวก็เฮ็ดไป พ่อเด่นมาถ่ายชีวิตประจำวันน้องตั้งกับแม่จันลาให้เบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้อง
แม่นว่าได้ซ่อมมื้อดอก
บ่ได้เฮ็ดซุมื้อ
มีอะไรได้ซ่อมก็ได้ซ่อม
เออ ตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็กินข้าวกินน้ำอยู่ บ่ได้กินข้าวแล้ว กินผักซื่อๆ กินผักแนวดอก <laughs> กินปานในคนในเมืองแท้ เอ้ย เจ้าจะเทลงแหม เทลงมากัดญาติกันซั่น
นี่เลยสุหัน
แย่งกัน <laughs> เพิ่นว่า ถ่ายแม่จันลาก็ถ่ายเจาะจงถ่ายใกล้เพิ่นเนาะ เพิ่นว่า เอาก็ถ่ายใกล้แล้วจั่งเห็น ถ่ายไกลมันสิเห็นบ่ เห็น มันบ่ได้ยินเสียงเว้านะ บ่ได้ใส่ไมค์ มันถ่ายไกลก็บ่ได้ยินเสียงนะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ไมค์เด้